สวัสดีครับ วันนี้น้องมังกรก็จะมารีวิวสวนเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว นี่ก็คือสวนหย่อมของที่มังกรสร้างนะครับ นี่ก็มีชิงช้าด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ตีแบดนะครับ นี่ที่เอาไว้ตีแบด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้นั่งพักชมวิวเขาเล่นครับ นี่เลย มาเราไปดูชั้น 2 กันดีกว่า นี่ก็คือชั้น 2 ครับ เอาไว้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ เป็นไง แล้วต่อไปน้องมังกรก็จะพาเข้าไปรีวิวสวนน้ำเล่นขนาดย่อมครับ นี่เลยสวนน้ำ นี่เอาไว้เล่นสไลเดอร์คลายเครียด จุ๋ม นี่สนุกมากเลย ว้าว สนุกมากเลยครับ ตรงนี้ก็สามารถปิดไฟได้นะครับ เดี๋ยวไปปิดเลยครับ โอ้ย มันปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็เป็นของตรงนี้นะครับ ที่น้องมังกรสร้างนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย